สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่พลอยเหมือนเดิม วันนี้จะมาทำกล้วยฉาบนะคะ เริ่มต้นที่กล้วยเลยค่ะ กล้วยก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราตัดกล้วย ปอกเปลือกก่อนนะคะ ปอกเปลือก ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ ใส่ถุงมือด้วยนะคะ ยางกล้วยมันติดมือค่ะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรา ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปล้างน้ำกันหน่อยนะคะ ล้างได้ก็มาเฮ็ดเป็นแผ่นกันเนาะจ้ะเนาะ สไลด์จ้ะ สไลด์ สไลด์ก็เดี๋ยวก็เป็นทอด สไลด์ไปเรื่อยๆจ้ะนะ
พอนะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทอดกันเนาะ น้ำมันเลยโอเคแล้วน้ำมันเดือดเดี๋ยวมาทอดกัน มันร้อนแล้วก็มาทอดกันเลยเนาะ ใส่เทื่อละแผ่นแล้วจ้ะ เดี๋ยวมันสิติดกัน ไปถึงมันนี้จ้ะมันจะรอตัว ไปถึงมันนี้
ไม่เห็น
คนไปเรื่อยๆนะจ๊ะย่านมันติดกัน แต่ว่าบ่ติดแล้วล่ะ กล้วยก็สุกได้ที่แล้วตักขึ้นนะจ๊ะ สีก็สีเหลืองประมาณนี้ เดี๋ยวพักไว้ให้มันสะเด็ดน้ำมันก่อนเนาะ พอโอเคค่ะ กล้วยฉาบเฮาก็สุกแล้วเนาะ กินได้เลย อันนี้สูตรบ่ใส่น้ำตาลเด้อจ้ะ